เราเพิ่งเห็นเป็นสิ่งครับที่ว่าเปิดโลกที่ทำท่อ
แล้วเขาเวิร์ดเราเป็นอะไร
เป็นท่อท่อ
ไอ้เนี่ย
ก็ต้องใช้สถานีเลย แล้วก็ก็ตลอดได้ ก็ไปลงของ
ปัญหาเรื่องบล็อกอยู่ตรงไหน
เดิมทีเนี่ยเขาล็อกตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยล็อก
ยาวไปถึงหน้าไว้อะครับ
ล็อก เพื่อที่จะด่าคลองตอนนี้ปีนี้เขาสั่งแล้ว ใช้งานได้
ต้องเอาคน กี่รอบเนี่ย
เพิ่มอีกนิดหน่อยครับว่าประสานแล้ว
ต้องเอาตรงทำงานได้ ผมก็ดูเรื่อง
ตอนนี้จริงไม่ได้กดเพราะว่า เรายังไม่ได้
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คูน้ำวิภาวดีนะอันนี้เป็นขาออกนะ ที่ก่อนถึงแยกสุริสาร ตรงนี้ก็เป็นคูน้ำที่รับแต่ว่าถนนนี่เป็นถนนของทางหลวง ทางหลวงก็ปรับปรุงปรับปรุงคลองตรงนี้อยู่นะก็จะแบ่งน้ำเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะไปลงทางดินแดงนะ อีกส่วนหนึ่งก็จะดึงมาที่ลงที่คลองบางซื่อ จุดนี้ก็ต้องดูแลเพื่อไม่ให้มันอุดตันแต่ต้องขุดลอดตรงนี้นี่เป็นสถานีสูบเราเราจะสูบน้ำตรงนี้อัดลอดใต้สุทธิสารไปไปโผล่แล้วออกลงคลองบางซื่อถ้าเกิดตรงนี้ถูกบล็อกเนี่ยน้ำก็จะมาไม่ได้ก็จะการท่วมได้แต่สภาพ เสียใจนะ
ครับปีนี้ก็จะตรงนี้
ตรงนี้สูบได้กี่คิวเด็ด
เรียบร้อย
สามคิวเด็ดพอไหมเนี่ย
เอ่อจริงๆถ้ารับเป็นดินแดงเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเพราะว่าเขาทำคลองให้ลึกขึ้น
อ๋อได้คลองให้ลึกขึ้นแล้วก็จะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
เอ่อตามกำหนดถ้าโซนนี้การเสร็จเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
เพราะตอนนี้เคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรติดขัดแล้ว
จะเหลืออีกนิดหน่อยก็ขาย
เราต้องรีบเคลียร์ตรงนี้จะได้สูบได้ง่ายปั๊มเราน้อยนะ เป็นซับเปิดเหรอ ตัวเก่าไหม
เก่าครับ
ต้องเพิ่มกำลังหน่อยนะ เขาวิ่งนั่งทำไงเนี่ย
ทำงานค่อนข้าง
คุณผู้ชมฮะก็ผ่านมาหลายจุดนะฮะคุณผู้ชมมาขั้นในนี้เราอยู่กันที่บริเวณคูน้ำวิภาวดีนะครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไปด้วยวันที่อยากให้ไปดูที่ไหน
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคุณผู้ชมฮะว่าต้องการมีจุดไหนให้เราไปในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งในบริเวณการรับผิดชอบตรงนี้นะฮะก็เป็น ของกรมทางหลวงนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ก็
ทางพี่รัฐ ตามอยู่นะตรงนี้
มาสั่งแล้วเขาเขา
เฮ้ยมันไม่ง่ายๆนะอะไรเคยมา ตอนนี้คือรับน้ำจากฝั่งนู้นมาหรือสามา
แต่ แต่
เนาะ
ครับโอ้โหเร่งเร่งเติมเร่งเร่งทาง
ก็ตรวจพบนะฮะหินติดอยู่ นะติดท่อเลย นะแล้วการก่อสร้างก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ
แบบนี้
สูบมาเสร็จเจอตันเลยนะครับ ซอยตันแค่กลับรถครับแต่ท่อตันนี้น้ำท่วมเลยนะครับ
ตรงนี้ด่า ที่ด่าจัง ด่าจัง อะไรนะ
เปิด
เราต้องรีบเปิดตรงนี้
อันนี้เขาปิดเพื่อเขาจะด่าฝั่งนู้นนะครับไม่ให้น้ำกลับฝั่งเนี้ย
ให้ให้ทำเป็นประตูดิ ไม่งั้นไม่งั้นเราก็ตาย
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องเป็นประตูฉุกเฉินนะ
มันไม่ทำประตูเลย
มันไม่ยอมทำไง
แต่ตรงนี้คือเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
นี่จุดตรงนี้มีปัญหาแล้วเคลียร์นะว่าตกลงต้องเอาออกให้หมดใช่ไหม
เดี๋ยว
ครับ
ไม่งั้นน้ำไปน้ำก็ไหลอย่างนี้แล้วก็ท่วมแถวนี้แล้วก็ออกมาไม่ได้
อ่า
แล้ว
ทำงานมันต้องทำประตูฉุกเฉินไว้
ก็รู้เรื่องเนี้ย
ทราบแล้วครับเราเล็กแบบ
เล่นนะ
นี่ก็ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เดิมทีครับ แต่ตอนนี้
คือนี่เป็นเวลาเขาก่อสร้างเขาตากคอนกรีตก็ต้องเอาปิดน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามาแล้วก็ดูดน้ำออกแล้วก็เทคอนกรีตแต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องรีบเปิดเพื่อให้น้ำมันสามารถระบายไปจุดที่ถูกออกไปได้ถ้าไม่งั้นแล้วตรงนี้ปิดปุ๊บน้ำไหลตรงนี้ก็จะท่วมแถวนี้หมดเลย เล่นเล่นใช้เวลานานไหมเขาบอก
เนี่ยเดี๋ยวไปเจอแขวงไอ้เจอทีมงานเขาเขาดักกันอยู่ปอพอ
อ้าวเหรออยู่ไหนอ่ะ
เออก็คือมันก็หลง ก็ก็ ข้างนอกไปดูจากอันเนี้ยมันเกิดไป
ก็เดี๋ยวมีทีมงานนะครับจากกรมทางหลวงมาด้วยนะครับ
อย่างน้ำ น้ำบนผิวเนี่ยลงที่ไหน
ลงนี่นะครับ
ลงนี่แล้วก็ไปนู่น
ใช่ครับ
ถ้าตรงนี้ไม่มีก็ท่วม แล้วมีท่อครอสไปฝั่งนู้นไหม
อ่ามีครับอยู่
มี ฝั่งนู้นบล็อกไหม
ไม่มองครับไม่เปิดแล้ว
งั้นไม่มีหรือเกิดน้ำท่วมสุริสารนะวุ่นเลย แล้วตรงนี้ที่มีปัญหาอะไรนะที่มันบล็อกอยู่ใช่ไหมพวกเรา แต่ก็ต้องต้องเคลียร์ออกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำไหลลงแล้วไปไม่ได้เขาก็เป็นขั้นตอนการก่อสร้างแหละเพราะเขาดักทำท้อคลองตรงนี้
คุณผู้ชมฮะมีจุดไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับที่อยากจะให้ไป
เนี่ยหรือเปล่า
นะครับ
มันก็จะเหมือนกับที่เขาทำเสร็จไปแล้ว
เอออันนี้ไม่ใช่งานของกทมเป็นงานกรมทางหลวงเพราะว่าถนนท่าดีเป็นของกรมทางหลวงเขาดูแลทำคลองให้ให้ระบายให้เร็วขึ้น นี่มีจุดที่ต้องเร่งรัดเพื่อให้งานเสร็จ
ก็เป็นจุดที่กทมต้องการประสานงานต่อนะครับคุณผู้ชมฮะกับกรมทางหลวง นะครับ
ข้ามแยกไปตรงที่บล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ยังไม่ต้องวางก็ได้
ใกล้ๆเหรอครับ
ไกลๆไกลๆข้ามแยกไป
คุณผู้ชมฮะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายทอดสดกันต่อภายในรถนะครับคุณผู้ชมฮะ ในจุดที่มีความแตกต่าง
มีจุดไหนที่
นะครับ
เราคอมเมนต์มาไหมจะได้ไปดูเลยถ้าจะมีปัญหาอะไรนะตรงจุดไหนที่ไม่มั่นใจอะไรเงี้ยครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มาไล่งานตรวจกันบ้านก่อนที่ฝนจะมานะ งานก็ทำไปได้เยอะแล้วก็มาเร่งรัดน่าจะสถานการณ์น่าจะดีขึ้นยกเว้นถ้าเกิดฝนตกหนักมากๆจริงบางจุดก็ใช้เวลาในการ เอ่อระบายนิดนึง โอเค
มีคอมเมนต์ว่า เรามีเทคโนโลยีอะไรบ้างฮะในการระบายน้ำในขณะนี้ฮะ
ก็จริงแล้วก็ใช้คลองใช้ท่อ
เขาบอก
pipe jacking อุโมงค์ระบายน้ำใช้คลองท่อระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยหัวใจคือต้องระบายน้ำทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ออกไปน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดแหละทำไงที่จะให้เป็นน้ำเจ้าพระยาเร็วที่สุดง่ายที่สุดแต่เดิมก็ใช้คลองใช่ไหมคือท่อระบายน้ำลงคลองคลองเนี่ยแต่ว่าน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะสูงกว่าในคลองในช่วงที่น้ำทะเลหนุนก็เห็นได้ว่าในปากคลองทุกอันก็มีประตูระบายน้ำกั้นแล้วก็ดูดน้ำข้ามคลองข้ามประตูระบายน้ำลงลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ตอนหลังก็มีโครงการที่ทำทางด่วนก็คือทำอุโมงค์ ก็คือแทนที่จะมาคลองก็คือมีอุโมงค์ที่บายพาสคลองเลยแล้วก็ไปโผล่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอย่างเช่นอุโมงค์ไอ้พระโขนงเนี่ยก็รับมาจากแถวไอ้แสนแสบแถวลาดพร้าวแล้วก็ทางด่วนพรวดไปเลยแต่อุโมงค์เนี่ยข้อเสียคือว่ามันรับน้ำได้เป็นจุดๆมันไม่เหมือนคลองที่รับน้ำได้ตลอดเส้นทางอุโมงค์มันมีปล่องรับน้ำ เพื่อให้เอาน้ำเข้ามาในอุโมงค์ได้คล้ายๆทางด่วนอ่ะต้องมีทางเข้าทางออกไม่เหมือนถนนปกติที่ซอยเซยเข้ามาได้หมดถูกไหม นั้นไอ้อุโมงค์ก็มีข้อจำกัดอยู่แต่สุดท้ายเบสิกที่สุดก็คือต้องเอาท่อน้ำจากบ้านคือท่อระบายน้ำนี่แหละที่มารวบรวม มาลงคลองหรือว่าลงอุโมงค์นั้นเรื่องการขุดลอกเอาเรื่องสำคัญก็ประมาณนี้ฮะผมว่าหลักการนะเทคโนโลยีต่าง
มีคนถามถึงคลองห้วยขวางครับ
คลองห้วยขวาง
หน้าปั๊ม
ถามว่าอะไร
ข้ามคลอง
เอ่อ
หน้าปั๊ม
ท่วมบ่อยครับ
อ๋อคลองห้วยขวางเหรอ
คือปัจจุบันไอ้
ถนนห้วยขวางหรือคลองห้วยขวาง
ไอ้สถานีประชาสุขเราเสร็จแล้ว
เขาพิมพ์มาแบบนี้แหละครับอาจารย์
อะไรนะ
เขาพิมพ์มาแบบนี้แหละครับ
หรือว่าเขาประชดเราว่าถนนเป็นคลอง ไม่ใช่นะ
<laughs>
มีไหมคลองห้วยขวางตรงไหนนะ
มีครับ
ประชาสุข
ตรงประชาสุขสถานีครับ
อ๋อประชาสุขโอเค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 เดี๋ยวละตอนนี้ทำดีขึ้นละ
ต่อตรงบิ๊กแบ็ค
ปีนี้คุณผู้ชมฮะก็ทำดีขึ้นแล้ว คุณผู้ชมฮะต่อเนื่องในจุดบริเวณนี้นะครับก็มีกรมทางหลวงนะทีมงานมาร่วมด้วย นะในการลงพื้นที่ นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดาดท้องคลองนะครับแล้วก็เก็บงาน เรียกได้ว่าเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับในบริเวณพื้นที่เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราไปดู
เนี่ยรูปแบบจากคลองเนี่ย นะ คือเขาก็ประกอบเป็นดินใช่ไหมเขาก็ตักแล้วก็เอาคอนกรีตเทเลยทำให้น้ำมาระบายได้ดีขึ้น
คุณผู้ชมฮะกระดาษท้องคลองช่วยให้การระบายน้ำดีขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะจากที่เราเห็นในขณะนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจากแต่ก่อนเนี่ยเราจะเป็นการใช้ดินนะฮะแล้วก็ใช้เหล็กมาโคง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 ทำเป็นทางนะแต่นี่ก็ เป็นปูนล้วนนะครับ
นี่เราต้องก่อสร้างอยู่ นะก่อสร้างก็ต้องล็อกน้ำทิ้งไว้น้ำแห้งแล้วก็ทำพื้นคอนกรีต ตรงนี้รับน้ำจากว่าห้าแยกลาดพร้าวมาสวัสดีครับ มีในด้วยนะ นั่นอ๋อใช่ไหม
ปตครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ปตสำนักงานทางหลวงที่สามกรุงเทพครับ
เราอยู่กรุงเทพโอเคทราบว่า
ครับ ครับ
เจ้านายแฝงอีกที
ครับ
ตรงนี้ต้องกลัวว่าเอาเฮ้ย เคยเจอเนี่ย
จะจะจะเร่งจะเร่งให้อะครับ ครับ
เมื่อไหร่เกิดได้อ่ะ
น่าจะพิจารณาครับ
เฮ้ย
ครับ
แล้วเกิดมาทำไงเฮ้ยพวกตก มิถุนาต้นถึงกลางหรือปลาย
ประมาณ
อ่าถ้าเกิดน้ำฝนมาทำไงฝนลงมาจะดึงน้ำยังไง่
เอ อ ถ้าเสร็จไม่ทันนะครับก็จะมีเครื่องสูบสูบระบายวันนี้ก็คือจะไม่เร่งเร่งเปิด
สูบ ต้องกี่จุดเนี่ยมันต้องหลายจุดแล้วมันบล็อกกี่หัวเนี่ย
เอ่อจุดเดียว
แล้วตรงเนี้ย
ที่จะเร่งเร่งเร่งเปิดตรงนี้ เร่งทางพัดเปิดทางน้ำที่จะเข้าประตูระบาย
อ่า
แล้วก็เวลานั้นครับก็จะเสร็จใช่ครับ
ทอยข้ามมา
จุดนี้เปิดได้เมื่อไหร่ครับ
จุดนี้นะฮะเอ่อน่าจะประมาณปลายปลายมิถุนาครับ
โอ้
มันเป็นช่วงแล้วทำประตูไปฉุกเฉินก่อนได้ไหม
เอ
ให้น้ำมั่นทำประตูเพื่อทางน้ำมา
อ ถ้าฉุกเฉินนี่นี่ทางทางน้ำครับเพราะนี่นี่ปิดทางอ่าทางเข้ากรตแล้ว
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดทางเชื่อมตรงนี้ก็สามารถที่เปิดระบายน้ำได้ครับเปิดระบาย
ตอนนี้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรื่องนี้
คุณผู้ชมฮะอย่างภาพที่เราเห็นในขณะนี้ฮะก็เรียกว่าถมร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำออกไม่ได้เลย
นะครับ ก็เรียกว่าน้ำก็จะขังมาเป็นบ่อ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 เลย นะครับคุณผู้ชมฮะก็
อ๋อ
ทางที่ปรึกษานะได้ประสานขอเป็นประตูฉุกเฉินได้หรือไม่ นะครับนี่ก็รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรถัดไปนะสำหรับ ชาวถนนวิภาวดีนะครับ
เหลือเดี๋ยวปลูกเนี่ย
เปล่าครับยังอยู่ครับ
นี่คือหัวใจเลยนะคือตัวที่ไปดูดลงคลองบางซื่อ
ใช้ทั้งอุโมงค์แล้วก็คลอง
เออไปดูโมงด้วยเป็นคลองด้วยแต่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวสุดท้ายที่มากั้นอยู่ตรงเนี้ย เราต้องฝากดูหน่อยจะบายพาสตรงไหนให้ ให้เหนือทางร่วมตรงห้าแยกลาดพร้าว
ได้ได้ได้ครับ
มีผู้รับจ้างเหรอ
ใช่ครับ
น่าจะไป
ไปตี้มันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงไหนนะ
เอ่อ สถานี
ดินแดงเหรอ ของเราเอง ตรงไหน
หาหาที่ระบายน้ำ
ตรงไหนที่บอกว่าของเราที่เป็นพื้นที่ใช่ไหม สถานีระบายน้ำตรงไหน
ว่า
ตอนนี้มีที่กำลังซ่อมท่ออยู่นะครับ
ไม่ไม่เป็นภาพ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงสุทธิสาร
ดินแดงใช่ไหมเสร็จไหม
คือไม่ใช่ ดินแดงเสร็จไปแล้วนะครับ
ดินแดงก็ไปไม่ถึงหรอก
สุทธิสารขาออก ก็ตะกี้ที่เราดูครับสุทธิสารขาออกนี้เราแวะดูเข้ามา
มันดึงไม่ถึงหรอก เออ แต่หัวใจก็ต้องพามาที่บางซื่อนี่ก่อนเพราะมันแยกใช่ไหม
ใช่ แต่มันเก็บน้ำตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวเลยนั้นท่วมหมด
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมานั่งคุยแผนเลยนะว่าจะเอาไงถ้าเกิดมันตกหนักขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้อ่ะจะทอยน้ำมาไง มันมันกี่คูเซ็ปเนี้ย
โอ้
หรือเอา mobile pump มามาจม
หาจุดระบาย
ต้อง mobile pump มาช่วยอ่ะ
ช่องมาร์ค ก็เลยว่ามาถึงที่จอดทาง
หาจุดได้เลย ต้องคุยเรื่อง mobile pump เลยใช่
เอ่อ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
มีกี่จุดที่ทางข้าม สองจุดเหรอ ตรงนี้มีตรงนี้ฝั่งโค้ง เอายังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปงานให้ขึ้นบล็อกไว้นะครับอาจจะนี้ต้องบล็อกหัวท้ายเนี่ยจะทำตรงกลางบล็อกตรงจุด
ตอนนี้ตรงไทยรัฐตรงหน้าไทยรัฐมันจะมีทางท่อคอสไปฝั่งขาเข้า
เป็นคอร์สคอร์สใหม่
ตอนนี้เก่า
คอร์สใหม่
โอเคแล้วเดี๋ยวไป mark จุดถ้าฉุกเฉินต้องลงไง ปีหน้าเสร็จใช่ไหม
เดี๋ยวคุณต้อง standby
เสร็จปีนี้ครับ
ก็
ครับผม
นะเออฝากหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยฝั่งนู้นเรียบร้อยไหม
เร่งอยู่แล้ว ฝั่งนู้นก็
ขอวางเรียบร้อยไหม
ได้ครับผมจิ้มเลยไม่ใช่
ต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวมานะ
แล้วไทยรัฐเป็นไงไทยรัฐ
ไปแล้วเหลือก็ทานครับ
ไทยรัฐ
เออ เพราะว่าเพราะเขาเลย
ไอ้พี่แดง
ครับ
ตรงไทยรัฐเป็นไง
ไทยรัฐมันแค่อิทธิพลอันนี้แหละครับ อันเดียวกัน
มันลงที่เดียวกัน
ลงที่เดียวกันครับ
ให้ไทยรัฐไปอยู่ก่อนหรือว่าหลังห้าแยกจากนี้ไป
จากนี้ไปแล้วก็ไทยรัฐก่อนก่อนแล้วก็ห้าแยกครับอันเดียวกัน
ไทยรัฐแล้วก็ห้าแยก สองจุดเลย แล้วต้องเตรียมแผนเลยอ่ะแล้วเครื่องปั๊มมันดูดคอยข้ามไปแล้วต้องรีบเตรียมเท่าไหร่
เดี๋ยวมีจุดนึง
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ยืน
ที่
อ่าได้
ที่หอวังกันตรงหอวัง
อ๋อหอบังเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราวนไปดูเนี่ยจะได้อธิบายกันถูกเพราะว่ามันจะมีท่อคอร์สของสถานีเรานะครับซึ่งมัน ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างมันทำให้น้ำเนี่ยไม่ไปสถานีเราเลย
โป ไทยรัฐโป โปหน่อย
อ่า เจ้าเดียวมันก็ต้องจ้างเจ้าเดียวป่ะโค้ชคนละเจ้าคนละเจ้า ครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมถึงที่ครับ
เออนะเพราะว่าตรงนี้มันปีนี้ได้ผลเยอะด้วยไง
มาตั้งหอวัง
อ้าววันนี้หาบ้าง
ต่อต่อ
ใจอธิบายที่หอบ้างครับ
หอวังเนี่ยมันจะมีท่อคอร์สผมนะครับที่ไปสถานีผมนะครับซึ่งมันมาชนกับคูน้ำตอนนี้คุณผมเทหมดเลย คือมันไม่มีช่องให้เราเข้า
อ๋ออ๋อยังยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวตอนนี้ผม
ไม่เปิดก่อนได้ไหมผมจะเข้าอ่ะ
ผมผมเดี๋ยวผมแก้ไขให้
อ่า
มันมันมีช่องหนึ่ง ประมาณเมตรยี่สิบ ขุดขุดไว้ให้แล้วทำระบายให้แล้ว
โอเคไม่งั้นมันจะรับช่วงไอ้โลตัส ช่วงนั้นไม่ได้ไงผมมาไม่ได้แล้วหมดเลย
อ๋อมาไม่ได้ เราฝากดูด้วยนะเข้าใจนะ
ครับครับเข้าใจ
เข้าใจตรงกันนะ
ครับ
พี่แดงก็ไปที่ไปประสานงานหน่อย
ครับ
ผมว่าก็ต้องร่วมมือกันละช่วยกันนะ
ครับ
บริษัทวางแผนทำแล้วครับคุณจะต่อบล็อกเข้ามาต่อแก้ไข
โอเคเสร็จเมื่อไหร่ครับ
เอ่อต่อบล็อกก็เสร็จเสร็จประมาณต้นเดือนกรกฎาคม
อุ้ย
อะไรนะ
ต้นเดือนกรกฎาตายเลยครับ
ทำไปเร่งรัดหน่อยได้ไหม
ได้ได้
แก้เฉพาะจุดนั้นจุดเดียวไม่เหรอ
ใช่ใช่แค่จุดนั้นจุดเดียวให้เราดึงน้ำได้นะครับ
ก็คือสองจุดเออแค่สามจุดไทยรัฐตรงนี้
ครับหอวัง
แล้วก็หอวาง
ครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดไม่ทันเราต้องหาจุดที่ทอยน้ำข้าม
ครับ
แล้วเดี๋ยวหาพื้นที่มาลงเลย
ใช่ครับ
เราจะตั้งปั๊มหรือปั๊มเซลล์เลยก็ได้ครับไม่ต้องปั๊ม
เขาเอากี่เซก
ครับ
สามกี่เซก
ครับเท่าที่สถานีไหวเพราะว่าจุดเขาอาจจะไม่พร้อมขนาดนั้นก็เลยดูว่าอาจจะเป็นปั๊มเล็กของตัวเรา
แล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเลยผมมาดูหน่อย
ได้ครับ
ติดตั้งเลยไหมหรือไง
ติดเลยครับการว่าติดเซลล์ก็เลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ดูจุดเขาก่อนว่าภาพเขาพัฒนาแล้ว
นะฝากด้วยนะเดี๋ยวให้เจ้าที่เรามาลงเลยพอถึงเวลามันมั่วมันไม่ทันแล้วน้ำท่วมรถเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยส่วนโมบายก็มาเผื่อไว้นะ
ที่ฝั่งที่ฝั่ง
โอเค
จะได้จะได้แก้ปัญหา
ทั้งฝากไว้งานด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับเคลียร์กันได้ครับครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะขอบคุณรบกวนวันนี้เออ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่เดือดอยู่พอสมควรนะครับใน
แล้วผู้ฝากรีบคุยหน่อย เอองานได้
วันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็หลายท่านแซวเข้ามานะครับคุณผู้ชมฮะ หลายท่านแซวเข้ามานะครับว่า
อ๋ออ๋อเหรอพี่มาเหรอเออดีนะเออดีครับ ก็รอบไปดูเรียบร้อยดีนะ
ตอนที่มันทำของปลอมตัวเนี้ย
อ๋อ
ครับ
ดีครับขอบคุณมาก ฝากด้วยนะ ช่วยเร่ง
อ่ะก็มาเร่งรัดนะครับให้ รีบหน่อยนะฮะก่อนที่ฝนหน้านี้นะจะ
แล้วก็ประสาน
จัดหนักจัดเต็มนะครับคุณผู้ชมฮะ
พี่แดงประสานตรงเลยนะแล้วก็ เอาได้แล้วเราก็ดีผมว่าต้องร่วมมือกันอย่างนี้แหละแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา
มีคนแซวนะครับคุณผู้ชมฮะว่าถ้า number one คือพระรามสองวิภาวดีก็คือ อันดับสองเลยนะครับคุณผู้ชมฮะอันดับหนึ่งก็ จะเป็นในส่วนของถนนพระรามสองนะครับในส่วนของเรื่องของการก่อสร้าง อันดับสองนะก็เป็น ที่นี่เลยนะครับ ถนนวิภาวดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวพักเครื่องนะครับไอร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกสักครู่เดียววันนี้ เดือดแน่นอนฮะเรียกได้ว่าฝนยังไม่มาก็เดือดกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะก็ มาตรวจงานนะฮะหลังจากที่สั่งการไปนะว่ามีการพัฒนา อย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ